มาอีกแล้วครับพี่น้องก็เป็น จากแฟนคลับของน้าเล็ก จากบ้านไร่วังพยอม ส่งเป็นกล่องพัสดุ ก็ กล่องกำลังน่ารักน่ารักฮะ ก็ไม่ได้หนักอะไรมากมาย เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าข้างในมันจะเป็นอะไรนะ นี่ฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เปิดแล้ว แง้ม มาลุ้นกันว่ามันคืออะไร อืม เป็นกล่องพลาสติก นี่โอ้โห อันแรกคือ น้ำพริก อืมเป็นน้ำพริกแน่นอนจากบ้านไร่วังพยอมอะ น้ำพริกนรก น่าจะใช่นะ เห็นแล้วหิวข้าวเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยจากบ้านไร่วังพยอม สองกระปุกอืมโอเคขอบคุณคุณหน่อยมากๆเลย เดี๋ยวมาดูอะไรอีกเนี่ย อะไรเนี่ย ธนขวัญ ขนมหวาน อ๋อ อ๋ออ๋อข้างในก็คือน่าจะเป็น อืม เออขมขมอ่ะ ไง บอระเพ็ดเออบอระเพ็ดนะ น่าจะเป็นบอระเพ็ดแช่อิ่ม หรือว่าบอระเพ็ดเชื่อม อืม ของขมขมแต่มาทำให้เป็นของหวาน นี่ฮะน้าเล็กลองแกะมาดูแล้วมันก็เป็น นี่ อะไรอึ่งนี้นี่บอระเพ็ดแน่นอนฮะบอระเพ็ด ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจ เป็นมะนาวหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นมะกรูด อืม มีแต่ของที่ไม่น่าทำของหวานเลย อันนี้ ไม่รู้ว่าตำลึงหรือเปล่านะ ลูก อ่ะ ก็คิดว่ามัน มันไม่น่าที่จะเป็นของหวานเลย เดี๋ยวลองลองชิมดูนะ ยังไม่ได้ถึงบ้านเลย ก็ ชิมก่อนนะ เนี่ยอยากจะรู้ว่าไอ้ของที่ ให้มาเนี่ย มัน มันหวานจริงหรือเปล่า เริ่มต้นเลยฮะเนี่ย บอระเพ็ด ใครเคยกินมั่งบอระเพ็ด บอระเพ็ดเชื่อมหรือเปล่าฮะอ่ะเดี๋ยวเรา อืม มันมันกรอบกรอบนะ รสหวานไหม มันก็ หวานแต่หวานไม่มากนะ ไม่ได้ว่า กินแล้วหวานแบบเหมือนที่เขาเชื่อมกันเลยฮะ อืม เปลือกของ บอระเพ็ดที่บอกว่าขมขมสุดๆเลยฮะนะ เนี่ย กินดูแล้ว นะ อืมครั้งแรกที่เคยกินฮะนะ เดี๋ยวอันต่อไปเราลองชิมดู อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น ลูกตำลึงหรือเปล่านะ ลองชิม อืม รสชาติก็จะต่างกันไป ออกหวานๆเปรี้ยวๆนิด อืมอันนี้ มะกรูด กินมะกรูดมะกรูด เปลือกเขาก็จะออก เหนียวเหนียวหนาๆนิดนึง เดี๋ยวลองกินดูครับ อืม มันได้กลิ่นมะกรูดอะนะ รสชาติก็ออกหวานหวาน มันมีเหมือนจะ คล้ายๆมะกรูดว่าออกจากขมๆแต่มันไม่ได้ขมนะแต่มันความรู้สึกของเรา อืม อืม ออก ปลายปลายขมๆนิดหนึ่ง เดี๋ยวตัวนี้ไม่แน่ใจมะเขือเทศหรือเปล่า เพราะมันออกแดงๆเนี่ย หรือตำลึง นึกไม่ออก เพราะว่ามันเชื่อมไปแล้วมันก็ มีลักษณะแบบนั้น อืม ก็อร่อยฮะ อร่อย อืม แล้วอันสุดท้าย ที่มี อันนี้ไม่แน่ใจนะ มะนาวหรือเปล่า หรือมะกรูด มะกรูดที่ปอกหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวลองชิมดู เหมือนมะนาวนะ แต่มันไม่มีรสเปรี้ยวเลย อืม อ่ะฮะ คุณหน่อยฮะ ก็ต้องขอบคุณมากเลย ได้ชิมแล้วนะ รสชาติอร่อยทุกอันเลย นะ แต่มันก็คือแปลกๆที่เราไม่เคยได้กินแบบนี้ ก็ต้องขอบคุณคุณหน่อยมากๆนะ ที่เคยคอมเมนต์ไปว่า เออ มัน คุณหน่อยบอกว่ามันเอาไปเชื่อมได้นะ อะไรเงี้ย บอกเราไม่เคยกินนะ ของที่บอกขมๆนะ ว่า บอระเพ็ด แล้วก็ไอ้ พวกมะนาว พวกไอ้ มะกรูดอย่างเงี้ย นะ พอไปเชื่อมก็โอเคนะ ใช้ได้เลย อ่ะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กอินเตอร์เนชั่นแนล สวัสดีครับ